ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ เรื่อง ไดสตาร์ท Toyota Camry Toyota Wish และ Toyota ตระกูล Toyota นะครับ ในรถเก๋งนะครับ ส่วนมากจะใช้ part นี้ part นี้ของ Wish กับ แคมรี่ นะครับ อันนี้มันจะเสียบ่อยเหตุผลที่เสียบ่อยเพราะอะไรนะครับ มันเป็นเฟือง เฟืองพลาสติกนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นะครับ นี่ครับโอเคเฟืองนี่มันจะรูดนะครับ เห็นไหมครับเฟืองนี่เป็นเฟืองพลาสติกนะครับมันรูดมาแล้วเนี่ย มันรูดบ่อยมันก็ดังฟิวฟิวเนี่ยสตาร์ทฟิวฟิวฟิว มันไม่ยอมหมุนเพราะเฟืองพลาสติกมันรูดนะเฟืองเนี่ยรูดเขาเรียกเฟืองโคจรคนไทยอะเฟืองพีเนตทีเรียหัวหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดใน ตำราดูทีเฟืองพวกเนี้ย รูดนะครับมันก็สตาร์ทดังฟิวฟิวฟิวหรือสตาร์ทเงียบนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Toyota Wish Toyota Camry ถ้าเกิดไดสตาร์ทเสียนะครับอาการจะเป็นเนี้ยก็เปลี่ยนก็ใช้ได้นะครับผม Help Car ยี่สิบสี่ ช่วยเหลือเรื่องรถ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เรามีแบตเตอรี่ไดชาร์จไดสตาร์ทแล้วก็เครื่องยนต์แล้วก็รถยกรถสไลด์ไว้พร้อมนะครับถ้าเกิดใครเสียก็แจ้งได้ตัวนี้ จะเสียก็คือเฟืองเสียไปส่วนมากอันดับหนึ่งต่อมาก็ถ่านนะครับ ถ่านถ่านอยู่ในนี้ถ่านมันจะสึกถ่านมันก็เป็นคาร์บอนนะครับคล้ายๆแบบนี้นะครับมันนำกระแสไฟฟ้าได้แล้วก็ทนความร้อนได้เขาก็เลยเลือกใช้ถ่านนะครับถ่านก็จะหมดไปเปลี่ยนถ่านอยู่ในนี้ ถ่านแล้วก็เฟืองแล้วก็ตัวเขาเรียกตัว automatic หรือ solenoid หรือหน้าสัมผัสมาเนี่ยครับตัวนี้เสีย อันดับหนึ่งคือเฟือง เฟืองนะครับ เฟืองโคจรตัวนี้นะครับอันดับสองก็คือถ่านอันดับสามก็ automatic ตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นไงใช้แทนกันได้นะครับ Toyota Wish Toyota Camry โอเคนะครับ มีเฟืองเสีย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ Toyota Wish Toyota Camry นะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมในนาม Help Car ยี่สิบสี่ นะครับช่วยเหลือรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ก็คือ ไว้สอนช่างนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฮลป์คาร์ ทเวนตี้โฟร์ ดอท คอม นะครับ ของผมเยอะนะครับ โอเค ใครที่รถเสียนะครับภายในเขตพัทยาใกล้เคียงนะครับเรามีอะไหล่จำหน่ายด้วยนะครับ โทรมาหาเราได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะครับไดชาร์จไดสตาร์ทแบตเตอรี่รถยกรถสไลด์แล้วก็เครื่องยนต์นะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนสำหรับไดชาร์จ Toyota Camry Toyota Wish นะครับ